เอาลองมาดูมา แขนไหล่ เอาห้าโล เอามือขนานกัน ขากว้าง พับแขนขึ้นหนึ่ง ยกหัวไหล่ double สอง เอาศอกมาข้างหน้าเป็นไหล่หน้า มือข้างลำตัว อ่ะเริ่มใหม่ เอ๊บ หนึ่ง ลองดูซิยี่สิบถึงไหม ไป สอง มา สาม ไปเรื่อยๆ สี่ ตัวนิ่งๆครับ น่าจะไหว อ่ะห้า ลองดูสิ หก ไม่ต้องยกสูง ไม่ต้องยกสูง เท่าที่ได้ เจ็ด ให้ครูช่วยไหม ศอกเริ่มกลางแล้ว ศอกบีบไปข้างหน้านิดนึง ไม่ต้องกลาง แปด มา ไปเรื่อยๆไป ไหวมา เก้า ครึ่งทางเป็นยังไงคะ หนึ่งกิโลมีผลไหม เอาเรื่องนะ สิบ สิบห้า รับได้ ฮึบ สิบเอ็ด นะครับ ห้าโลไม่ใช่ง่ายนะ ยากอยู่ ไปอิฟ สิบสอง สิบสาม ลองดูเล่นช้าๆครับ อย่ากระชาก สิบสี่ อีกสักครั้งหนึ่ง อีกสักครั้งหนึ่ง อย่าเพิ่งร้อง อย่าเพิ่งร้อง ฮึบ หายใจ ยืนนิ่งๆ หายใจ นี่คือไหล่หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยไหล่กลาง ยกและกลางศอกค้างไว้แค่นี้ สามสิบ วิ อ่ะ เริ่มเลย ไป ทีเดียว พักทีเดียว นิ่งๆ เกร็งไว้นะครับ หายใจเข้าลึกๆ อ่ะ ห้าวิผ่านไป แข็งๆไว้ น่าจะไหว เร็ว สิบวิแล้ว เกร็งๆไว้อีฟ อย่ายอมแพ้ ศอกต่ำไปนิดนึง สิบห้าวิสุดท้าย แข่งกับตัวเอง ลองดู รอดไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาให้ครู โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกัน อีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น เธอเล่นห้าโลได้ สี่โลไม่ต้องเล่น ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ เอาพักก่อนนะ เมนูนี้นะครับ ชื่อเมนูว่า <coughs> ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน ไม่ใช่ละ อันนี้คือเมนูง่ายๆของโค้ชเลย ใส่น้ำจิ้มสุกี้กับมะเขือเทศแล้วก็ไข่ สี่ลูกนะครับ มีลูกหนึ่งเป็นไข่เป็ด แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ จบนะครับ ถามว่าผักอยู่ไหน ใช่ ผมก็ถามเหมือนกันว่ามันอยู่ไหนตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันมื้อต่อไปนะ เครื่องดื่มผมกินชาเขียว นะครับ ร้านดอยจี กาแฟดอยจี สาวจีนะครับ แล้วก็ตอนเย็นสอนเสร็จผมมากินซูชิข้างๆตลาดอินดี้นะครับ ซูชิไม้ชื่อร้านนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆ เป็นยังไงครับ มีอะไรก็กินอย่างนั้นเลย ก็คือตอนทำงานก็กินไปก่อน พอเลิกงานเป็นของเรา แล้วอารมณ์ประมาณกิน à la carte นี่แหละนะครับ แซลมอน burn นี่แหละ ง่ายๆ ข้าวจานนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับ กินประหนึ่งบุฟเฟ่เลย จัดไปเลย อยากจิ้มอะไรจิ้มไปเลยนะครับ มีมีชีส มี ปลาหมึก มีกุ้ง มีอะไรเนี่ย ทูน่าไหม สบะ สบะดอง น่าจะใช่ น่าจะใช่ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะมีอันนี้อันอันเดิมนี่นา คือกินแบบจัดเต็มเลย เอาให้อิ่มไปเลย นะครับ ดูผมกินก่อน สภาพผมเป็นยังไง นะครับ ทำงานมันไม่มีเวลากินเลย เต็มที่ก็ได้ไข่พะโล้หน้าปากซอย นานๆจะทอดไข่เอง มีเวลานิดนึงนะครับ กินซูชิหน่อยแล้วกัน รู้สึกเป็นยังไง โอมามิไหมอืม อร่อยเหมือนกันนะ ร้านนี้ทำดีนะ สะอาดนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นคนกินจุก แนะนำให้กินบุฟเฟ่ต์ดีกว่า เพราะว่ายอดบานปลายน่าจะหกเจ็ดร้อยนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็แล้วแต่เอา ผมอยากกินสบายๆแบบมีความสุขอะไม่ต้องอิ่มมาก นะครับ แต่นี้ผมสั่งเยอะอยู่นะ ดูนะครับ อันนี้เมนูอะไร หอยไหม แล้วก็ขี้ปลาตาเดียว นะครับ สองคำ แล้วก็มีปลาหมึกทอด อันนี้ก็คิดว่าจะกรอบ อันนี้ไม่กรอบเท่าไหร่ อันนี้เสียใจ นะครับ แล้วก็ของกินเล่นเนี่ยผมชอบกินไอ้พวกปลาอะไรเนี่ย นะครับ เนี่ยขี้ปลาเนี่ยทอดอะไรเงี้ย แล้วก็ปลาเงินทอดอะไรกรอบๆผมชอบกินแบบเนี้ย นะครับ คือกินจัดเต็มนะครับ อิ่มเหมือนกันไม่รู้หมดไปกี่บาทเหมือนกัน